ภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกถือว่าเป็นแนวทางการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากๆทุกยุคทุกสมัย แม้ว่าจริงๆแล้วมันจะมีภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่นำเสนอแนวทางนี้มาตั้งแต่ยุคอดีตแล้ว แต่ถึงยังไงความท้าทายในการเล่าเรื่องสไตล์นี้ก็ยังถูกนำเสนอออกมาได้เรื่อยๆอยู่เสมอ เนื่องจากมันเป็นแนวทางที่ผู้ชมสนใจใคร่รู้ที่จะดูจริงๆ นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าจะมีภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกเรื่องไหนที่น่าสนใจ และมันจะมีแนวทางที่แตกต่างกันมากแค่ไหนบ้าง Cowboys and Aliens ปี 2011 ผู้กำกับ จอห์น ฟาฟโร นี่คือภาพยนตร์พล็อตแปลกๆ แต่น่าสนใจไม่น้อยเลยในช่วงที่ออกฉาย ในการผสมผสานเรื่องราวที่ไม่น่าจะไปด้วยกันได้ให้ไปด้วยกันมาแล้ว กับเรื่องราวในปี 1873 ณ ดินแดนอาริโซนา ดินแดนที่มีแต่คาวบอยและความอันตรายแบบทุกย่างก้าว แต่จู่ๆ ชายนิรนามไร้ชื่อ ก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองแห่งนี้พร้อมกับกำไลสุดไฮเทคที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้มันคืออะไร เขาต้องการเพียงแค่เดินทางมาสืบเท่านั้นว่าตัวเองเป็นใคร เมืองจึงไม่ค่อยที่จะต้อนรับขับสู้เขาเท่าไหร่ กระทั่งในที่สุด สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาวก็ได้ตัดสินใจบุกเข้ามาถล่มเมืองแบบไม่มีเหตุผลทำให้ในตอนนี้นายอำเภอ โจรและกลุ่มชนเผ่าจึงต้องรวมใจกันเพื่อยับยั้งการรุกรานนี้ให้ได้ แถมความลับของกำไลสุดไฮเทคอันนี้ก็กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอีกด้วยว่ามันจะสามารถเอาไปใช้กู้โลกได้หรือไม่ ซึ่งแค่ชื่อเรื่องนั้นหลายๆคนก็คงจะเดาออกแล้วว่าไอเดียมันแปลกขนาดไหน แต่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลย กับการดึงยุคสมัยที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ มาเล่าไปพร้อมๆกับฉากแอคชั่นจนทุกอย่างมันออกมาสนุกสุดๆ Super 8 ปี 2011 ผู้กำกับ J.J. อับราม นี่คือภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกที่มีการโยงเนื้อหาไปถึง Area 51 พร้อมทั้งนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มเด็กๆออกมาได้น่าสนใจมากๆ กับเรื่องราวในปลายยุค 70 ที่จู่ๆกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ทำการขนส่งวัตถุน่าสงสัยหลายๆอย่างจาก Area 51 ไปยังโอไฮโอ แต่พวกเขาก็ดันขนส่งผิดพลาด จนมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวเล็ดรอดออกมาได้ ประจวบกับในช่วงเวลานั้น เด็กๆที่กำลังเล่นกันอยู่ในบริเวณดังกล่าว ก็กำลังถ่ายวิดีโอกันด้วยกล้องซูเปอร์เอทอยู่พอดี พวกเขาจึงเผลอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการรุกรานของเอเลี่ยนแบบไม่รู้ตัว จนเรื่องราวนั้นบานปลายไปไกลกว่าเดิมมากๆ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่ผสานความน่าตื่นเต้นของการรุกรานจากเอเลี่ยน กับเรื่องราวสไตล์ภาพยนตร์เด็กๆออกมาได้อย่างลงตัว ทั้งความดราม่า แอคชั่น ไซไฟที่จัดเต็มแบบไม่มียั้ง เพราะเราจะได้เห็นทั้งวิธีการแก้ปัญหาของเด็กๆ ที่ต้องรับมือกับสิ่งที่ใหญ่เกินตัวไปไกล จนเนื้อเรื่องนั้นแทบจะไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลย District 9 ปี 2009 ผู้กำกับนีล บลอมแคมป์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอเลี่ยนสายพันธุ์ประหลาดเข้ามาอาศัยในดินแดนส่วนหนึ่งของโลก ก่อนจะถูกมนุษย์พยายามขับไล่ออกไป นี่คือพล็อตที่น่าสนใจไม่น้อยเลยของ District 9 ที่ว่าด้วยเรื่องราวสุดแปลกเมื่อทวีปแอฟริกาตอนใต้ในดินแดนเขตหมายเลข 9 ที่ถูกมนุษย์ต่างดาวที่มีรูปร่างคล้ายกับแมลงเข้ามายึดดินแดนนี้เอาไว้ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วในฐานะผู้ลี้ภัย แต่มาในวันนี้มนุษย์กลับเลือกที่จะใช้ประโยชน์ของเอเลี่ยนเหล่านี้ด้วยการหวังจะจับพวกมันมาทดลองและขับไล่มันออกไปจากโลกซะ แต่เรื่องราวก็พลิกผันจนได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ภาคสนามอย่างวิคัสแวนเดมัวดันติดเชื้อประหลาดมาจนทำให้เขาค่อยๆแปรสภาพไปเป็นเอเลี่ยนทีละนิดทางโลกจึงหันมาตามล่าเขาแทนในฐานะมนุษย์ที่ติดเชื้อจนน่าเอามาทดลอง ซึ่งนี่แหละที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ภาพยนตร์มีมิติกว่าเดิมมากๆ กับการขับให้ตัวเอกที่เป็นมนุษย์ต้องเข้าไปอยู่ในสถานะเดียวกันกับเอเลี่ยนเพื่อทำให้เราได้รู้ว่าเวลาที่เอเลี่ยนโดนขับไล่ออกไปจากโลกนี้มันเป็นยังไง แถมองค์ประกอบหลายๆอย่างของมันก็ยังแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีที่ถือว่าโดดเด่นมากๆ Oblivion ปี 2013 ผู้กำกับโจเซฟ โคซินสกี้ นี่เป็นอีกครั้งที่ทอมครูซเลือกจะเข้ามาแสดงในภาพยนตร์แนวเอเลี่ยนภัยพิบัติ แต่คราวนี้พล็อตเรื่องก็ถือว่าล้ำไม่น้อยเลย เพราะเขาจะต้องรับบทเป็นแจ็คฮาร์เปอร์ ชายผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นช่างซ่อมระบบรักษาความปลอดภัย ที่ประจำการอยู่บนโลกที่มนุษย์ตัดสินใจย้ายอาณานิคมไปยังดาวดวงใหม่หมดแล้วในช่วงปี 2077 เนื่องจากเอเลี่ยนได้เข้ามาทำสงครามกับมนุษย์นานหลายศตวรรษจนโลกแทบจะพังพินาศลงไป เหลือเพียงแค่แจ็คกับผู้ช่วยของเขาเท่านั้นที่ยังอยู่ที่นี่เพื่อตามหาเบาะแสและข้อมูลบางอย่างก่อนที่จะเตรียมตัวย้ายไปยังอวกาศ แต่จู่ๆแจ็คก็ได้พบกับยานอวกาศปริศนาที่มีหญิงสาวคนหนึ่งโดยสารมาด้วย และผู้หญิงคนนี้นี่แหละที่จะทำให้แจ็คได้รู้ว่าในอดีตเขาเคยเป็นใครมาก่อน และความลับของสงครามนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็จะต้องรับมือจากการรุกรานของเอเลี่ยนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในโลกไปพร้อมๆกันด้วย โดยความน่าสนใจของภาพยนตร์ก็คงจะเป็นการขยายความจากสงครามการรุกรานที่เราจะได้เห็นแน่ๆอยู่แล้ว ด้วยการใส่ปูมหลังที่น่าสนใจของตัวเอกเข้าไป จนเราอยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกและเขา They Live ปี 1988 ผู้กำกับจอห์น คาร์เพนเตอร์ ภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกสุดล้ำที่มาก่อนกาลและมีพล็อตที่น่าสนใจมากๆ กับเรื่องราวของหนุ่มบ้านนอกอย่างนาดา ที่เข้ามาทำงานเป็นกรรมกรในเมือง แบบหาเช้ากินค่ำไปวันๆ เขาจึงไม่มีที่พักที่แน่นอนมากนัก จนต้องไปอาศัยกับพวกคนไร้บ้านเป็นระยะระยะ นาดาจึงได้ลองสังเกตพื้นที่ในบริเวณนั้นไปเรื่อยๆ จนได้รู้ว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลของชุมนุมกลุ่มคนแปลกๆอยู่ ก่อนที่เขาจะได้เข้าไปสำรวจ และพบว่าคนพวกนั้นกำลังลักลอบผลิตแว่นตาที่จะสามารถทำให้เรามองเห็นและแยกแยะมนุษย์ต่างดาวที่ปลอมตัวมาอาศัยในโลกได้ ซึ่งมันอาจจะไขความลับที่นาด้ากำลังสงสัยอยู่ ว่าหรือจริงๆแล้วโลกของเราจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็น และเอเลี่ยนนั้นก็ได้ทำการยึดครองทุกอย่างไปเป็นของตัวเองหมดแล้ว ซึ่งพล็อตแค่นี้สำหรับ They Live มันก็ถือว่าล้ำและน่าสนุกมากๆ เนื่องจากมันทำให้เราได้ลุ้นว่าทำไมโลกของเราถึงได้ถูกเอเลี่ยนยึดครองไปได้ และทำไมพวกมันถึงเลือกจะอาศัยอยู่ที่นี่ต่อ ภาพยนตร์จึงมีความลึกลับปนน่าสงสัยอยู่เต็มไปหมดในแนวทางที่ต่างออกไปจากการทำสงคราม หรือการรบกับยานอวกาศของเอเลี่ยนแบบที่ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆทำ Cloverfield ปี 2008 ผู้กำกับแมตต์ รีฟ หลายๆ คนก็คงจะเคยสงสัยว่าถ้าหากเอเลี่ยนบุกโลกมาจริงๆ คนธรรมดาที่ไม่ใช่หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐแบบพระเอกในหลายๆ เรื่องนั้นจะหนีกันยังไง ซึ่ง Cloverfield ภาคแรกจะให้คำตอบเหล่านั้นออกมาเอง กับเรื่องราวของโรเบิร์ตหนุ่มอนาคตไกลที่กำลังจะย้ายไปทำงานแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่น พวกเขาจึงจัดปาร์ตี้สุดหรูเพื่อหวังจะเมาส่งท้าย แล้วโรเบิร์ตเองก็กะจะใช้จังหวะนี้ บอกความในใจกับสาวคนหนึ่งก่อนที่จะย้ายที่อยู่ด้วย แต่จู่ๆผู้คนในปาร์ตี้ก็ดันพร้อมใจกันหันไปดูข่าวทางทีวี เนื่องจากมันดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์แปลกๆกำลังเกิดขึ้นมาในบริเวณรอบๆตึกก่อนที่จู่ๆไฟฟ้าจะดับลงไป และมีเอเลี่ยนหลากหลายรูปแบบ บุกมาถล่มโลกจนผู้คนแทบตั้งตัวไม่ทัน โรเบิร์ตและเพื่อนๆจึงต้องพยายามหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต ก่อนที่ภาพทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ จะถูกบันทึกเอาไว้โดยกล้อง Handycam เท่านั้น และนี่แหละก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ Cloverfield กลายเป็นภาพยนตร์ที่สมจริง และแปลกใหม่มากๆในตอนนั้น เนื่องจากมันมีทั้งความดิบ ความ real แบบฉากต่อฉากที่ผู้ชมนั้นแทบจะเดาไม่ได้เลย และต้องค่อยๆลุ้นกับกลุ่มตัวเอกไปทีละนิดแทน Arrival ปี 2016 ผู้กำกับเดนี วิลเนิฟ ภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกแนวแปลก แต่เปี่ยมคุณภาพอีกเรื่องในยุคหลังๆ กับเรื่องราวของนักภาษาศาสตร์อย่างลุยส์แบงค์ที่จู่ๆเธอก็ได้รับการติดต่อจากรัฐบาลแบบเร่งด่วน ให้ไปทำภารกิจสุดท้าทาย อย่างการพยายามแกะภาษามนุษย์ต่างดาวที่เอายานมาจอดเทียบท่าบนโลก เนื่องจากรัฐบาลไม่รู้ว่าพวกมันเดินทางมาทำไม และมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ลุยส์จึงต้องเข้าไปทำงานกับทีมงานอีกคนอย่างเอียน เพื่อรีบทำความเข้าใจกับสถานการณ์ให้ไวที่สุด ก่อนที่เธอจะได้พบว่าการเข้ามาทำงานงานนี้ มันจะทำให้เธอต้องเจอกับเรื่องแปลกๆที่ทยอยตามมาไม่หยุด ซึ่งความน่าสนใจของภาพยนตร์ก็คงจะเป็นการนำเสนอว่าในครั้งนี้กลุ่มเอเลี่ยนไม่ได้เลือกที่จะบุกมารุกรานแบบตรงๆ แต่กลับกันเป็นมนุษย์นี่แหละ ที่ดันกดดันตัวเองในการพยายามถอดรหัสภาษาของพวกมันออกมาสำหรับการเจรจาหาคำตอบ เนื้อเรื่องของมันจึงล้ำและแปลกใหม่ชนิดที่ว่าผู้ชมจะต้องช็อกทันทีเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปจนถึงช่วงสำคัญแล้ว
I can't do it with both hands.
The Day the Earth Stood Still ปี 2008 ผู้กำกับ สกอตต์ เดริกสัน ภาพยนตร์แนวเอเลี่ยนบุกโลกที่นอกจากจะได้เคียนูรีฟมาแสดงเป็นเอเลี่ยนทรงปัญญา พวกเขาก็ยังเลือกที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเล็กน้อย ด้วยการเปิดประเด็นว่าเอเลี่ยนอย่างคลาทูที่เป็นตัวเอกได้ตัดสินใจเดินทางมายังโลก เพื่อแจ้งเตือนดร.เฮเลนเบนสัน นักวิทยาศาสตร์ฝีมือดี ว่าในตอนนี้เอเลี่ยนจากจักรวาลอันไกลโพ้นกำลังตัดสินใจที่จะบุกมาถล่มโลกในเวลาอีกไม่นาน ดร.เฮเลนจึงตัดสินใจเจรจาและต่อรองกับคลาทูว่าโลกนั้นควรค่าต่อการดำรงอยู่เอาไว้มากกว่าที่จะถูกทำลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ การเจรจาก็เริ่มมีปัญหาและไม่มีท่าทีว่าจะยุติได้ แถมคลาทูยังสงสัยอีกด้วย ว่าหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะมาช่วยโลก แต่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำลายโลกต่างหาก โดยความน่าสนใจของภาพยนตร์ก็คือมันจะไม่ได้เป็นการนำเสนอการโจมตีของเอเลี่ยนเข้ามาเลยตรงๆ แต่จะเป็นการค่อยๆบิวให้เรารู้สึกว่าตัวเอกจะทำยังไงให้การรุกรานนั้นถูกยุติลงไป และท้ายที่สุดแล้วเราจะได้ดูเนื้อเรื่องพวกนั้นไหม นี่จึงถือว่าเป็นกลิ่นอายใหม่ๆ ที่ถือว่าลงตัวในช่วงที่ภาพยนตร์ออกฉายเลย Independence Day ปี 1996 ผู้กำกับโรลันด์ เอเมอริช นี่คือภาพยนตร์ที่เคยสร้างกระแสให้กับผู้ชมอเมริกาอย่างหนักตั้งแต่ตัวอย่างแรกเข้าฉายมาแล้ว เนื่องจากช่วงเวลาที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย จะใกล้กับวันชาติของอเมริกาอย่าง 4 กรกฎาคมพอดี โดยภาพยนตร์จะเข้าฉายก่อนในวันที่ 3 ทำให้กระแสของมันโด่งดังมากๆ เนื่องจากผู้ชมถูกบิวให้เข้าใจว่านิวยอร์กจะถูกรุกรานในวันชาติจริงๆ แถมภาพยนตร์ยังได้วิลสมิธมารับบทนำในเรื่อง จนมีกระแสที่ดีพอสมควรเลยกับเรื่องราวของอเมริกาที่จู่ๆพวกเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนว่าเอเลี่ยนเทคโนโลยีสูงจากต่างดาวจะเดินทางมารุกรานนิวยอร์กเพื่อหวังจะกรุยทางเข้าไปยึดดินแดนอื่นๆต่อไป ทางรัฐบาลและกองทัพของอเมริกาจึงรีบเตรียมพร้อมสำหรับแผนการสำคัญในการป้องกันภัยนี้ทันที เพราะพวกเขาเองก็ไม่มีวันยอมให้เมืองของตัวเองถูกรุกรานเหมือนกัน แม้ว่าเทคโนโลยีนั้นจะด้อยกว่าก็ตาม โดยภาพยนตร์จะพาเราไปติดตามเรื่องราวของนักบินหนุ่มฝีมือดี อย่างสตีเวนฮิลเลอร์นักบินที่เก่งจนเปรียบเสมือนเป็นความหวังของคนทั้งชาติ โดยจุดแข็งของภาพยนตร์นอกจากจะเป็นการสร้างฉากการรุกรานให้ดูอลังการแบบสุดๆแล้ว สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ก็คงจะเป็นฉากแอคชั่นที่จัดเต็ม เพื่อสื่อให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้ยอมศิโรราบให้กับเอเลี่ยนเลยแม้แต่นิด มันจึงทำให้นี่กลายเป็นภาพยนตร์ที่สะใจผู้ชมมากๆ และถือว่ายังคงความคลาสสิกมาจนถึงทุกวันนี้ได้แบบดีเยี่ยม War of the Worlds ปี 2005 ผู้กำกับสตีเวน สปิลเบิร์ก ในทีแรกบทดั้งเดิมของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์วิทยุของ The Mercury Theater on the Air ซึ่งกำกับและบรรยายโดยผู้กำกับชื่อดังยิงออสันเวล โดยดัดแปลงจากนวนิยายเรื่อง The War of the Worlds ของ H.G. Wells แถมในช่วงยุคที่รายการวิทยุออนแอร์อย่างช่วงยุค 30 ผู้คนในยุคนั้นก็ดันเชื่อซะอีกว่าเรื่องราวเอเลี่ยนบุกโลกในตอนนั้นมันเป็นเรื่องจริง ในช่วงปี 2005 บทฉบับนี้จึงถูกเอามาต่อยอดดัดแปลงโดยสตีเวนสปิลเบิร์กอีกครั้ง แถมยังได้ทอมครูซมาแสดงนำอีกด้วย กับเรื่องราวของเรย์ เฟอร์เรีย ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ไม่เอาไหน หน้าที่การงานไม่ดี ชีวิตคู่ก็ล้มเหลว จนเขาต้องจำใจยอมรับการเป็นพ่อม่ายและมีเวลาน้อยนิดต่อเดือนกับการอยู่กับลูกๆ แต่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ปกติสุข จู่ๆโลกก็ดันถูกภัยวิบัติจากเอเลี่ยนสามขา ที่มีรูปร่างคล้ายกับเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามารุกราน และพวกมันยังโจมตีจากทางใต้พื้นโลกขึ้นมาอีกด้วย เรย์จึงต้องรวบรวมความกล้า พาครอบครัวของตัวเองหนีเอาตัวรอดจากการรุกรานนี้ให้ได้ ก่อนที่จะไม่มีใครรอดออกไปได้เลย ซึ่งความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะอยู่ที่รูปแบบการรุกรานของเอเลี่ยนที่ดูแข็งแกร่งและมาในสถานะเครื่องจักรแบบไกลๆ ส่วนตัวเอกก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้ ความลุ้นระทึกของมันจึงทวีคูณมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว จนยากที่เราจะเดาออกว่าตัวเอกนั้นจะรอดไปได้ยังไง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับภาพยนตร์แนวเอเลี่ยนบุกโลก ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องก็ต่างมีไอเดียที่จะนำเสนอการรุกรานของเอเลี่ยนออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพื่อสร้างความท้าทายและความน่าสนใจให้กับผู้ชม ไอเดียนี้จึงสามารถถูกต่อยอดออกไปได้แบบไม่จบไม่สิ้น และมันก็ยากมากๆที่แนวทางนี้จะเสื่อมความนิยมลงไป หากมีคนที่มือถึงจริงๆ เข้ามาลองจับงานแนวนี้ดู แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีภาพยนตร์เอเลี่ยนบุกโลกเรื่องไหน ที่ตัวเองประทับใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ